One two three four ฮุลาฮุลาฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮุลาฮุลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับวันนี้ผมปลัดเทศบาลหัวหินครับ วันนี้ผมจะพาคุณเมย์จากภัทรวดี ไป
โรงเรียนภัทรวดีหัวหินค่ะ
ราวดีนะครับอันนี้โรงเรียนนี้ชื่อดังมากหัวหินนะครับ
นะ
ก็จะพาไปชิม อาหารที่ตลาดริมเล 19 ไร่นะครับครับ
19 ไร่
ก็เป็นตลาดที่ทางผู้บริหารเทศบาลท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อเนื่องจากโควิดที่ผ่านมานะครับประชาชนเราเนี่ยเรื่องของการค้าขายไม่ดี
ค่ะ ค่ะไม่มีเงิน
ก็เลย หาช่องทางเนี่ยในการจัดตลาดให้คนมีรายได้ขึ้น
อ๋อแล้วที่นี่ต้องเสียค่าเช่าไหมคะท่านปลัด
ไม่เสียครับฟรีครับ
ไม่เสียค่าเช่าด้วยว้าว
ครับอันนี้จะมาบริหารฟรีครับ วันนี้ปลัดเทศบาลก็จะพาไปชิมตามโครงการปลัดพาชิมนะครับ
ท่านปลัดพาชิมป๋าปลัดจะเลี้ยงหนูใช่ไหมคะ
ครับ วันนี้ได้ ครับ ใช่ครับวันนี้ได้งบประมาณอุดหนุนมา200 บาทครับก็จะพาไปกิน
ป๋าบอก 200 บาท
<laughs> นะครับ 200 บาทครับ ก็เราดูว่า200เนี่ยอิ่มหรือไม่นะครับไปชมดูนะครับเดี๋ยวจะพาน้องโอไปด้วยน้องโอครับเชิญครับครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโอจะพาไปทานว่าร้านไหนอร่อยนะครับร้านแรกจะไปคือร้านหมูย่าง
ร้านหมูย่างซื้อที่ใจกลับบ้านเลยอร่อยมาก
นะครับรับรองว่ายืนยันการันตีว่าอร่อยจริงๆลองชิมมาแล้วนะครับ
แต่ว่าท่านปลัดจะแจ้งด้วยว่าในตลาดของเราเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องของการสแกนอุณหภูมิทาง
ใช่ครับ
ด้านหน้าด้วยใช่ไหม
เรายังไม่กาดตกเรื่องมาตรการโควิดครับวันนี้คนเข้ามาทุกคนจะต้องมีการคัดกรองนะครับว่าอุณหภูมิร่างกายสูงไหมถ้าสูงเราไม่ให้เข้าถ้าปกติเชิญเลยครับตลาดยินดีต้อนรับนะครับต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญชมตลาดแล้วก็ไปหาอะไรทานเลยครับ
ขวาและซ้ายดี
น้องโอฝากตังไปทานเลย
เอามาเลย
โอ้ นี่เลยค่ะ
200 สุขุมวิทได้อย่างเดียวที่นี่อิ่มเลยค่ะ
คุณเมย์พาไปเลยค่ะ
เอาแล้ว200
ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาในทะเลเย่เย่
อันนี้หมาล่าตรงหัวหิน51ใช่ไหมคะ ที่ต่อคิวกันยาวมากที่นี่ไม่ต้องต่อคิวเลยกินเสร็จดูทะเลได้เลยมีที่ไหน
เมย์ทานอะไรครับเชิญเลยครับสั่งเลยครับ
จริงหรือเปล่าคะ
ครับ
เอาใส่จานนี้เลย
นะคะเรามี200 บาทนะคะ
ตัง 200ฮะ
มี 200มีจาน200เต็มที่
อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน
มาล่าไม้ละ10 บาท30 บาทนะคะ อร่อยมาก
ใกล้กับฟ้าไกลกับเธอ สบายสบาย
ที่คำเท่าไหร่ครับ
5 บาท
5 บาทโอ้โห
5 บาททุกอย่าง5 บาทหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีกุ้งด้วยเป็นตัวๆเลยแซลมอน5
ครับ
บาทค่ะ
ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเล เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา
เป็นไงคะ
อร่อยเหมือนสตรอเบอรี่แท้เลยหวานชื่นใจค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ20 บาท
ซื้อมาในราคา
ข้าวหนูได้ฟรีด้วยค่ะหนูได้ฟรีด้วยค่ะ
หนูได้ฟรีด้วยค่ะ
ติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา
ตรงนี้มีอะไรคะ
หมูย่างครับ หมูย่างครับก็รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยที่สุด
อร่อยสุดนะครับยืนยันนะฮะ
อันนี้ใครทำเหรอคะ
เชฟเมย์ค่ะเชฟเมย์
นะฮะ ครับ อันนี้49 บาทนะครับ
49 บาท
ก็ไม่แพงนะครับ อยากชวนมาชิมดูนะครับลองทานดูนะครับ
อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่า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 หนีไปไหน อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบาย
ทำไมไม่อยู่หัวหินมา7 ปีไม่เคยรู้จักมันเป็นยังไงคะหอยเสียบมัน
มะละกอยำค่ะ
เหรอคะที่ขายยังไงคะ
มาละ20 บาท
ขอลองที่หนึ่งค่ะ
มีหอยอะไรมั่ง
หอยมะพู
ห
หมึกแดดเดียวหอยหลอด
ค่ะ
ปลาดูกิวหวาน
เอาปลาหมึกกับหอยนี่ค่ะ ไม่เคยกินเกิดมาไม่เคยกินเลยค่ะ
ค่ะป้ามาเท่าไหร่คะ
ว้าว
มีกี่ไม้
โอ้โห
มี3ไม้มั่ง4ไม้มั่ง
4 5 6 7 8 9
9 ไม้แล้วก็กินออกมาแล้วกินยังไงคะ
จิ้มค่ะ
วิธีการทานก็จะใช้อันนี้นะคะ
ค่ะ
จิ้มกับมะละกอ
ค่ะ
แล้วก็ทาน
นี่นะคะช้อนมะละกอขึ้นมาค่ะ แล้วก็เข้าปากเลย
เข้าปากเลยนะคะเราจะถ่ายว่าปากเราใหญ่ขนาดไหนนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยมาก
ทำไมไม่รู้จักมาก่อน ขอบคุณมาก
เพราะฉะนั้นทุกวันศุกร์พี่เมย์จะต้องมาทานร้านนี้นะคะ
ก็หนูก็มาขายคอหมูย่างค่ะ
เดี๋ยวถือให้ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโซน นะคะมีอะไรบ้าง ตรงนี้โซนอาหารนะคะหลายๆร้านเลยค่ะสามารถมาชมได้นะคะเดี๋ยวพาไปดู handmade กันก่อนนะคะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะจาก200 บาทนะคะกินเกือบทุกร้านนะคะเหลือ65 บาท ยังไม่หมดอีกเหรอคะเงิน
ก็
นี่ใช้กระเพาะที่3แล้วนะคะ
พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์อิ่มแล้วจากอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่ handmade กัน
handmade กันนะ
ค่ะเริ่มแรกเลยค่ะร้านข้างหลังนี้เลยค่ะ
เป็น tie-dye
เป็นคล้ายๆอะไรอะ
tie-dye มัดย้อมมัดย้อม
ค่ะ
ไฟดับนะคะไม่ต้องห่วงไฟสีอย่างนี้เห็นแน่นอนค่ะ
เจ้าของร้านขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ขายดีนะคะแล้วขายยังไงคะ
ขายอย่าง190ค่ะ
ก็ราคาเกินงบที่เราเหลือ
ก็อันนี้200 บาทค่ะให้มากิน เดี๋ยวไปขอประหลัดอีกสัก1,000มาซื้อเสื้อผ้า
แต่ว่าถามว่าราคานี้แพงไหม
ไม่แพงเลยค่ะไม่แพงเลยไม่มีอะไรที่นี่แพงเลยค่ะโอ๊ย
ราคาอันนั้นคืออะไรพี่เมย์
ได้เลย
ไปดูไปดู
ไปดู
ไปดู
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
คืออะไรจ้าสวัสดีค่ะ มันอ๋อ ทานตะวันต้นอ่อนนะคะทานตะวันเนี่ยจริงๆแล้วเวลาตัดปุ๊บต้องกินทันทีเพราะว่าวิตามินมันเยอะมากนี่คือมาทั้งต้นเลยถุงเท่าไหร่คะ
บาท
20 บาทซื้อตามห้างและซูเปอร์นะคะเป็นร้อย
มีอะไรบ้างคะในร้าน
Watercress อันนี้แบบ โอ้ยอันนี้วิตามินเคสูงมากนะคะเป็น superfood นะคะ
เท่าไหร่คะนี้
25 ค่ะถ้าไม่มีลวดได้20
อ๋อแล้วตัดแล้วมันขึ้นอีกไหมคะ
เราเอาไปปักชำได้ละขึ้นง่าย
อ๋อขึ้นง่ายมากนะคะอันนี้ superfood นะคะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อยาป่วยนะคะกินแต่ผักพวกนี้แข็งแรง
เป็นมะเร็งเนี่ยเขาไปปั่นกินน้ำค่ะ
นี่หนูก็ปั่นกินทุกวันเลยค่ะปั่นให้ลูกด้วยค่ะนี่ค่ะ20 บาทเองค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้แถมไปให้
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ได้ของติดไม้ติดมือ
ทุกร้านเลยค่ะทุกร้านเลยค่ะ
ก็ฝั่งข้างหลังกล้องนะคะก็จะเป็นดนตรีจิตอาสา
ดนตรีจิตอาสา คือใครก็ได้ร้องเหรอคะ
ใช่ค่ะใครก็ได้ที่เข้ามาในส่วนนี้นะคะเราเป็นเรื่องของการสุขสร้างสุขก็คือวันศุกร์
ค่ะ
มาสร้างสุขให้กับคนหัวหิน เป็นคอนเซ็ปต์ด้วย
เดี๋ยวเขาน่าจะบอกให้คุณแม่ขึ้นมาร้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลมเย็นสบายบนหาดทรายเดินเคียงกับเธอปล่อยใจให้ฝันละเมอด้วยกันที่หัวหิน ดูทะเลภูเขามีเรื่องราวให้เราได้ยินที่หัวหินถิ่นนี้ที่สุขใจ ท่ามกลางสายลม
อันนี้ก็จะเป็นพวก
เซรามิกกระเป๋าหวายนะคะมีวาดรูปทาสีเอาลูกเอาหลานมาแล้วข้างหลังเป็น playground ด้วย นะคะสำหรับใครที่พาลูกมาแล้วลูกเบื่อก็มาเล่นสไลเดอร์
ปลูกต้นรักที่หัวหินพักหัวใจที่หัวหิน บนแผ่นดินที่เปี่ยมด้วยรักและสายใย
ทุกอย่าง600หมดทั้งชุด
ค่ะวันนี้ขายพิเศษ
วันนี้ขายพิเศษ600นะคะตลาดริมเล
ที่อื่นจะขาย1,390
เห็นไหมที่อื่น1,300เพราะเจอค่าที่ที่ไม่โดนก็เลย600นะคะมัดย้อมสวยงามค่ะใส่กันทั้งครอบครัว อันนี้คือ
แล้วป่าแนว cubic ครับผม
อะไร
cubic ครับ
อ๋อ cubic และนี่คือทำเองเหรอคะทำเองสกรีนเอง เป็นศิลปินอยู่ที่หัวหิน อ๋อ แล้วนี่คือ
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ครับเป็นพวกสติ๊กเกอร์ที่ระลึกอันนี้คือภาพ
อ๋อ เป็นโปสการ์ดก็ได้ ติดกำแพงสวยๆ แล้วก็เสื้อยืด สกรีนกระเป๋าถุงนะคะ ถุง reusable recyclable รักโลกนะคะ แล้วก็ที่หัวหินเท่านั้น ไม่เหมือนใคร original หัวหิน only
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูทะเลภูเขามีเรื่องราวให้เราได้ยินที่หัวหินถิ่นนี้ที่สุขใจ ท่ามกลางสายลมเกลียวคลื่นลืมเรื่องราวที่คมคืนแค่
อิ่มแล้วค่ะ
ครับครับคุณเมย์ครับเมื่อกี้ที่ชมตลาดมา
ค่ะ
เป็นไงครับ
สนุกมากอาหารเนี่ยอร่อยทุกร้านเลยแล้ว
200 บาทที่ให้ไปเหลือไหมครับ
เหลือนี่ค่ะ
เหลือนะครับ
เหลืออยู่ 50 บาท
อิ่มไหมฮะขออนุญาตถามตรงเลย
อิ่มมากค่ะ
แล้วคุณเมย์ว่าตลาดนี้เป็นไงบ้างครับขออนุญาต
คือ
คุณเมย์หน่อย
เดินสบายรู้สึกว่าปลอดโปร่งแล้วก็บรรยากาศมีทะเล แล้วก็ทุกอย่างมัน relax ค่ะมันไม่ได้เบียดกันแล้วก็ลมเย็นนะคะ เพลงก็มีให้ฟังอาหารถูกมาก
คุณเมย์อิ่มนะฮะ
อิ่ม
ครับก็อยากแนะนำให้ไปเต้นซุมบ้าต่อออกกำลังกายครับเพื่อลด นะครับ
กินเสร็จแล้วรู้สึกว่าไปเต้นซุมบ้าอีก
ใช่ครับ
ท่านประหลาดเต้นหนูเต้นอ่ะ
โอเคครับนะครับก็ขอบคุณคุณเมย์ครับ
ค่ะ
วันนี้บรรยากาศก็คงได้บรรยากาศดีๆกลับไปนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณเมย์ครับทานต่อไหมฮะ
ทานต่อ 200 บาทยังไม่หมดค่ะ
ปลูกต้นรักที่หัวหินพักหัวใจที่หัวหินบนแผ่นดินที่เปี่ยมด้วยรักและสายใย
บรรยากาศดีมากค่ะที่นี่นะคะคลื่นก็ไม่แรงเล่นน้ำก็ได้ ไม่ต้องไปไหนไกลคลื่นแรงน่ากลัวตรงนี้ปล่อยลูกหลานวิ่งเล่นเลยพ่อแม่ก็ไปเต้นซุมบ้าแล้วขึ้นไปร้องเพลงก็ได้
ก็ตรงนี้สามารถตอบไปทุกอย่างครับ
ค่ะ
ออกกำลังกายก็ได้ พักผ่อนก็ได้ทานอาหารก็ได้แล้วก็ฟังเพลงร้องเพลงครับเราเลยตั้งตรงนี้ว่าสวนสร้างสุขครับ
สวนสร้างสุข
วันศุกร์เราจะมาพบกับความสุขที่นี่ครับ
ทุกที่ไหนคะ
ที่สวนหลวงราชี19 ไร่ ในนามชื่อว่าตลาดริมเลแอทหัวหินครับ
ริมเลแอทหัวหินนะคะ อาหารอร่อย วิวสวย โอ๊ยครบทุกอย่างไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ แวะมาหัวหินค่ะตลาดริมเล
แอทหัวหิน
แอทหัวหินค่ะ
ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ที่ที่มีแต่เรื่องราวที่ที่ทำให้เราภาคภูมิใจมีอะไรให้เราเรียนรู้ที่หัวหิน แผ่นดินที่เราประทับใจ